เขาว่ากันว่า Minecraft คือเกมที่เหงาที่สุดในโลก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เรามาฟังกันครับ เคยรู้สึกเหงามากๆเวลาเล่น Minecraft คนเดียวไหม มันรู้สึกเปล่าเปลี่ยวแปลกๆ จนบางคนไม่สามารถเล่น Minecraft คนเดียวได้เลย ที่เป็นแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าโลกของ Minecraft มันใหญ่มาก ใหญ่ถึง 60 ล้านบล็อก เคยมีคนทำวิดีโอเดินใน Minecraft โดยใช้เวลาไปถึง 10 ปี และเขาเดินได้แค่ 4.8 ล้านบล็อกเท่านั้นเอง หรือถ้าให้ว่ากันตรงๆแล้วเนี่ยโลก Minecraft มันใหญ่กว่าโลกของเราถึง 7 เท่า และลองจินตนาการสิว่าโลกที่ใหญ่ขนาดนั้นแต่กลับมีคุณใช้ชีวิตอยู่แค่คนเดียว กับเศษซากของอดีตที่ดูเหมือนเคยมีคนอยู่มาก่อน ทั้งวัดร้าง พีระมิดร้าง หรือว่าเหมืองร้าง แถมยังมีดนตรีเศร้าๆคอยให้ความเหงามันยิ่งทวีคูณ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามา มันจึงไม่แปลกที่บางคนจะรู้สึกเหงามากๆเวลาที่เล่น Minecraft แต่เรื่องจะหาคนมาเล่นเกมด้วยก็เป็นเรื่องที่ยากซะเหลือเกิน ทั้งเวลาที่ไม่ตรงกัน เล่นไม่ตรงใจ สุดท้ายก็ต้องเล่นคนเดียว ทนเหงาต่อไปอยู่ดี แต่ตอนนี้ใครอยากมีเพื่อนเล่นเกมต้องนี่เลยลิต้าเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุด ในแอปมีเพื่อนๆเกมเมอร์มากมายทั้งสาวน้อยน่ารัก สาวสายแบก หรือแม้แต่หนุ่มๆก็มีนะ มีทั้งเกม Roblox ROV Apex Genshin และอีกมากมาย ใครอยากจะคุยกับเพื่อนตอนเล่นเกมก็ใช้ฟังก์ชันคุยกันนะได้เลย แถมยังมีห้องไลฟ์เข้าไปหาเพื่อนคุยก่อนได้ด้วย แค่มีแอปนี้โลกของทุกคนก็จะไม่เหงาอีกต่อไป รีบไปกดหน้าโปรไฟล์แล้วมาเจอกันที่ลิต้าได้เลย